สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล คลิปนี้นะคะ อ้อยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับหนอนแมลงวันลายมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก่อนอื่นขอเท้าความนิดนึงนะคะ เผื่อว่า เพื่อนๆท่านใดยังไม่ทราบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เริ่มต้นของอ้อยนะคะ ที่เริ่มเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย คือว่าที่บ้านอ้อยเนี่ยเลี้ยงไก่ไว้นะคะ ก็มีทั้งไก่บ้านไก่ไข่ ปรากฏว่าอาหารไก่ค่อนข้างแพง อ้อยก็เลยมีความคิดที่ว่าจะเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย เพื่อเอาหนอนมาไว้ให้ไก่กิน แต่พอได้เริ่มลงมือแล้วนะคะ ลงมือเลี้ยงหนอนแล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่อ้อยได้อะผลพลอยได้ของมันมากกว่าหนอนค่ะเพื่อนๆ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ได้กำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง
ในการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะคะ อาหารของหนอนก็คือของเหลือหรือว่าเศษขยะเศษอาหารต่างๆในครัวเรือนเรา เอามาให้หนอนได้หมดเลยค่ะ เขาจะกินจะย่อยสลายให้เราได้อย่างรวดเร็วมากๆ ก็เท่ากับว่าเราได้กำจัดขยะนั่นเองค่ะ
ผลพลอยได้ข้อที่2 เราได้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีมาบำรุงต้นพืชค่ะ
หลังจากหนอนเขากินเศษอาหารหมดแล้วนะคะ เขาก็จะขับถ่ายย่อยสลาย จนได้ลักษณะเป็นเศษป่นๆสีเข้มๆแบบนี้นะคะ หรือเราจะเรียกว่าปุ๋ยขี้หนอนก็ได้ เอาไว้ใส่บำรุงต้นพืชต้นไม้ของเราให้งอกงามจ้ะ
ประโยชน์ข้อที่3 ได้หนอนโปรตีนสูงมาให้สัตว์เลี้ยงเราค่ะ
หนอนแมลงวันลายในช่วงอายุประมาณ 10 วันจะเหมาะที่สุดในการนำมาให้สัตว์กินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ห่านนกกบปลาได้หมดเลยค่ะ หนอนแมลงวันลายเนี่ยมีโปรตีนสูงมากๆนะคะ แล้วก็จะมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสัตว์เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ
ประโยชน์ข้อที่4 เราได้แคลเซียมอย่างดีเอาไว้เสริมให้สัตว์เรากินค่ะ
แคลเซียมที่ว่านั้นนะคะ ก็มาจากสิ่งนี้นี่เองค่ะ นี่คือเปลือกของดักแด้หนอนแมลงวันลาย แล้วก็ตัวแมลงที่ตายแล้ว คือดักแด้แมลงวันลายเนี่ย พอถึงกำหนดเขาก็จะออกจากเปลือกมาเป็นแมลงบิน พอเขาผสมพันธุ์วางไข่เสร็จ เขาก็จะตายร่วงลงพื้น อ้อยก็จะเก็บตัวที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็เปลือกเนี่ยมาตากแดดแล้วนำไปป่น ก็จะได้แคลเซียมผงนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะนี่ ในนี้มีทั้งเศษหนอนแมลงวันลาย เศษปูเปลือกไข่ผสมรวมกันในนี้นะคะ เวลาใช้ก็จะประมาณ1ช้อนแกง 1ช้อนแกงผสมลงไปกับอาหารนะคะ อาหารไก่หรืออะไรพวกนี้นะคะ
และประโยชน์ข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เราสามารถผลิตอาหารได้อย่างต่อเนื่องหมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด โดยที่เราไม่ต้องซื้อค่ะ
คือหมายความว่าเมื่อแมลงวันลายวางไข่แล้ว เราก็จะสามารถเก็บไข่มาเพาะเป็นหนอนรุ่นใหม่ หมุนวนไปตามวัฏจักรเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพอมีแมลงบินมากพอเนี่ย เราก็จะสามารถเก็บไข่ได้เรื่อยๆ ก็จะมีหนอนหลายรุ่นหมุนเวียนให้สัตว์ของเราเนี่ยกินได้ตลอด บางท่านนะคะ มีไข่เยอะแยะมากมาย เก็บไข่ได้เยอะ จนมาขายไข่แมลงวันลาย หรือว่าขายหนอนดักแด้เป็นธุรกิจต่อยอดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสิ่งดีๆที่อ้อยได้จากการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะคะ คือตอนนี้คือว่าอ้อยรักหนอนชนิดนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบสาระดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ